นายกรัฐมนตรีเศรษฐาเนี่ยได้ให้นโยบายว่าจะประกาศลด ราคาพลังงานนะครับทั้งในฝั่งราคาดีเซลแล้วก็ค่าไฟฟ้านะครับโดยมี3แนวทางด้วยกันนะครับ3แนวทางด้วยกันที่เรามองก็คือ มีปรับลด ภาษีสรรพสามิตนะครับ5บาทต่อลิตรนะครับ ใช้กองทุนน้ำมันมาอุดหนุนนะครับปัจจุบันเนี่ยมีการเรียกเก็บภาษีสรรพสามิตอยู่นะครับ5บาทต่อลิตรแล้วก็มีการอุดหนุน จากเงินจากกองทุนน้ำมันเนี่ยลิตรละประมาณ6.40 บาทนะครับแล้วก็ทางเลือกที่3จะเป็นการปรับโครงสร้างราคาหน้าโรงกลั่นนะครับซึ่งเรามองว่ารัฐบาลเนี่ยน่าจะใช้เพียงแค่2แนวทางแรกในการที่จะมาลดราคาดีเซลนะครับผม ถ้า เรามาดูนะครับปัจจุบันเนี่ยดีเซลอยู่ประมาณสัก32 บาทนะครับถ้าดูในอดีตเนี่ยรัฐบาลเคย cap เพดานราคาดีเซลไว้ที่30 บาทต่อลิตรเนี่ย มันก็จะ imply ว่าลดไปลิตรละประมาณ2บาทนะครับทีนี้ลิตรละประมาณ2บาทเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างถ้าสมมติว่ารัฐบาลเนี่ยใช้แนวทางในการที่จะเอากองทุนน้ำมันเนี่ยเข้ามาอุดหนุนนะครับปัจจุบันเนี่ยกองทุนน้ำมันเนี่ยสถานะเนี่ยติดลบอยู่ประมาณ 55,000 ล้านบาทนะครับณปัจจุบันที่อุดหนุนมาลิตรละ6.80 บาทเนี่ยมัน จะมีสถานะที่ติดลบเพิ่มขึ้นเนี่ยประมาณปีละประมาณเดือนละประมาณ 10,000 ล้านบาทนะครับถ้าสมมติว่าเขาอุดหนุนเพิ่มอีกสัก2บาทเนี่ยมันก็จะเพิ่มจากหมื่นเนี่ยเป็นประมาณ 16,000 ถึง 17,000 นะครับซึ่ง สถานะของกองทุนเนี่ยมันก็จะเริ่มติดลบมากขึ้นเรื่อยๆจนถึงเลเวลที่เรามองว่ามันค่อนข้างที่จะตึงตัวนะครับประมาณ 130,000 ล้านบาทซึ่งมันใกล้เคียงกับช่วงของปีที่แล้วที่มีการประกาศเริ่มจะกู้เงินเพื่อมาเสริมสภาพคล่องของกองทุนน้ำมันนะครับก็น่าจะฮิต 130,000 ล้านบาทเนี่ยช่วงประมาณเดือนมกราปีหน้านะครับซึ่งเรามองว่า timing หลังจากนั้นเนี่ยถ้าจะ maintain ราคาน้ำมันอยู่ด้วยเนี่ย มันน่าจะต้องใช้ กลไกทางด้านค่าการตลาดซึ่งมันเป็นความเสี่ยงของผู้ให้บริการผู้ค้าปลีกน้ำมันนะครับอย่างเช่น PTG OR แล้วก็ BCP นะครับ โดย PTG เนี่ยเรา analyze ว่าทุกๆ10 สตางค์ของ ราคาค่าการตลาดที่ลดลงเนี่ยมันจะกระทบกับกำไรทั้งปีของ PTG ตาม Bloomberg Consensus เนี่ยประมาณ 26% นะครับในขณะที่ BCP เนี่ยราวๆ 5% แล้วก็ OR อยู่ที่ 4% นะครับส่วนเรื่องนี้เนี่ย ตัวราคาดีเซลเนี่ยเรามองว่ามันไม่ได้ impact กับตัวโรงกลั่นเพราะว่ารัฐบาลที่แล้วเนี่ยมีความพยายามที่จะปรับโครงสร้างในราคาหน้าโรงกลั่นแล้วนะครับแต่ว่าด้วยความที่ structure ของราคาหน้าโรงกลั่นเนี่ยมันเป็นการ index ตามราคาตลาดนะครับคิดว่า <coughs> ซึ่งมันเป็นค่อนข้างกลไกตลาดตามกลไกตลาดรัฐบาลน่าจะไม่ได้เข้ามาแทรกแซงตรงนี้นะครับคิดว่า ไม่มีความเสี่ยงในช่วงโรงกลั่นของโรงกลั่นในครั้งนี้นะครับผม ส่วนมาอยู่อีกฟากหนึ่งกันบ้างนะครับฟากค่าไฟนะครับ <coughs> รัฐบาลเนี่ยก็ รัฐบาลที่แล้วเนี่ยก็ประกาศค่า FT ไปนะครับทำอยู่ที่ ค่าไฟฐานบวกค่า FT เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 4.45 นะครับ อันนี้ขออภัยครับผมเขียนผิด ก็คือทางสภาอุตสาหกรรมเนี่ยเรียกร้องให้ลดค่าไฟฟ้าเพิ่มเติมนะครับ จากเดิมเนี่ยจาก 4.65 ปัจจุบันเนี่ยลดลงมาเหลือ 4.45 นะครับ ตัว 20 สตางค์เนี่ยที่ลดเนี่ยมันจะทำยังไงได้บ้างนะครับ ปัจจุบันเนี่ย EGAT มีการ subsidy เนี่ยอยู่ที่ระยะเวลาประมาณ 20 เดือนในการคืนผ่อนคืนชำระ subsidy ตัวนี้นะครับ ก็ <coughs> ซึ่งมันทำให้ FT เนี่ยยืนสูงอยู่ แต่ถ้าจะกด FT ลงเนี่ยมันอาจจะยืดระยะเวลาการผ่อนชำระ subsidy ตรงนี้ออกไป สมมุติเรามองที่ 24 เดือนนะครับผมก็อาจจะทำให้ ค่า FT เนี่ยลดลงไปประมาณสัก 10 สตางค์นะครับ ซึ่ง <coughs> มันยังไม่ถึง threshold ที่ทางสภาอุตสาหกรรมมองนะครับ แล้วก็รวมถึงว่า FT รอบปัจจุบันรอบสิงหาถึงธันวาเนี่ยมันประกาศไปแล้วนะครับทำให้การที่จะประกาศซ้ำเนี่ยมันเป็นไปทำไม่ได้นะครับ คิดว่าถ้าจะประกาศจริงเนี่ยหรือมีมาตรการตรงนี้มาจริงเนี่ยก็น่าจะเริ่มต้นที่งวด FT ช่วงมกราปีหน้าเลยนะครับ แล้วก็การทำอย่างเงี้ยมันอาจจะส่งผลกระทบต่อ EGAT Credit Rating นะครับ เพราะว่า อาจจะทำให้สภาพคล่องของ EGAT เนี่ยมีปัญหา แล้วก็ทำให้ Credit Rating เนี่ยอาจจะโดน downgrade แล้วก็อาจจะทำให้ต้นทุนทางการเงินของ EGAT เนี่ยสูงขึ้นนะครับในอนาคตนะครับ <coughs> คิดว่าแนวทางที่เป็นไปได้เนี่ยน่าจะออกมาเป็นในลักษณะที่ ออกเป็น subsidy scheme นะครับ ก็คืออุดหนุนค่าไฟสำหรับครัวเรือนที่มีรายได้ต่ำ เช่นใช้ไฟไม่เกิน 100 หน่วย หรือ 300 หน่วย หรือไม่เกิน 500 หน่วยนะครับผม ถ้าสมมติว่า Impact จริงๆเนี่ย สำหรับกลุ่ม SPP เนี่ยตาม forecast ของเรานะครับ ตัว B.Grimm เนี่ยถ้า 1 สตางค์ที่ ลดลงไปเนี่ยจะ impact ประมาณ 0.9% นะครับ เช่นเดียวกับ earning ตาม Bloomberg Consensus ของ GPSC นะครับ ก็จะกระทบประมาณกำไรประมาณเกือบๆ 1%เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่จะไฮไลท์วันนี้จะเป็นเรื่องโรงกลั่นนะครับ ค่าการกลั่นสิงคโปร์ GRM เนี่ยปรับตัวดีขึ้นมากนะครับ Q on Q เนี่ย3 quarter 3 to date เนี่ยโตขึ้นถึง 140% Q on Q เลยนะครับ ค่อนข้างสูงทีเดียว เรามองว่าเลเวลนี้มันน่าจะยืนได้นะครับ ในระดับที่ ประมาณ เกิน 10 เหรียญเนี่ยน่าจะ sustain ในช่วง Q3 ได้นะครับ เราก็มีการทำ earning preview based on ข้อมูลจาก quarter 3 to date นะครับ เราพบว่า refinery เนี่ยทั้ง Top BCP SPRC เนี่ยearning เนี่ย ค่อนข้างจะโตดีนะครับ year on year แล้วก็ Q on Q นะครับ หลักๆก็มาจากcrack spread ทั้งตัวในฝั่งของดีเซล เจ็ต นะครับ รวมถึงแก๊สโซลีนด้วยนะครับ แล้วก็มี stock gain นะครับ ไตรมาสนี้มี stock gain ค่อนข้างเยอะ แล้วก็มี crude premium เนี่ยที่ลดลงนะครับ <coughs> ก็ ถ้ามาดูนะครับ กำไรเนี่ยก็ค่อนข้างดีนะครับ ทั้ง Top BCP แล้วก็ SPRC เราก็เลยมีการ derive ตัว Blue Sky Valuation หรือ Best Case Scenario นะครับเราเอา earning ที่เรา derive มาเนี่ยไปจับกับในอดีตที่มีไตรมาสที่ มีกำไรใกล้เคียงกับ ในอดีตนะครับเอากำไรไตรมาสนี้ที่เรา preview เนี่ย preview เบื้องต้นเนี่ยไปจับกับในอดีตเราก็พบว่า ดูว่าราคาหุ้นเนี่ยเทรดที่ price to book value เนี่ยเท่าไหร่นะครับปัจจุบันเนี่ย ทุกตัวเนี่ยเทรดอยู่ที่ต่ำกว่า price to book value ทั้งหมดเลยนะครับก็เป็นที่มาของ Blue Sky Valuation หรือ Best Case Scenario ที่ราคาเมื่อ earning peak ใกล้เคียงกับ earning ในไตรมาสที่ 3 ของปีนี้เนี่ย จะราคาหุ้นจะไปอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับก็พบว่า SPRC เนี่ยมี earning เนี่ยสูงที่สุดนะครับอยู่ที่ประมาณ upside เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 43% นะครับรองลงมาจะเป็น BCP กับ Top นะครับอยู่ที่ประมาณ 27-28% นะครับถ้าเลือกตามความชอบเนี่ยความ pure play โรงกลั่นเนี่ยเราก็เลือก SPRC เป็นอันดับแรกนะครับผม ในขณะที่ ตัว อันดับที่2เนี่ยที่เราจะเลือกก็คงเลือกเป็น Top ก่อนนะครับเพราะว่า Top เนี่ยไม่มีประเด็นเรื่อง Marketing Margin เหมือนบางจากที่อาจจะโดนกดดันในระยะสั้นนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลประกอบที่ทำไมถึงค่าการกลั่นถึงดีนะครับถ้าเรามาดู inventory ของ ในฝั่ง US ดูนะครับทั้ง แก๊สโซลีนหรือเบนซินและแก๊สออยล์ที่เป็นดีเซลนะครับปัจจุบันเนี่ย inventory เนี่ยอยู่ในระดับต่ำนะครับค่อนข้างต่ำถึงเกือบขอบ ช่วง 5 ปีย้อนหลังเลยนะครับในขณะเช่นเดียวกันกับดีเซลนะครับก็ยังอยู่ระดับที่ต่ำซึ่งณปัจจุบันเนี่ยเรากำลังเข้าสู่หน้าหนาวจะเป็นช่วงที่มีการ restocking ตัวราคาน้ำมัน ตัวดีเซลเพิ่มเติมขึ้นมาในอนาคตนะครับผม ในขณะที่เจ็ตก็เช่นเดียวกันนะครับอาจจะไม่ได้สถานการณ์จะไม่ได้แย่มากนะครับแต่ว่าถ้ามาดูที่ <coughs> สิงคโปร์เนี่ยก็ยังอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ย 5 ปีเช่นเดียวกันนะครับตัว inventory ในตัว Light Distillate นะครับ ส่วนดีเซลในสต็อกของสิงคโปร์เนี่ยตลาดสิงคโปร์เนี่ยก็อยู่ที่ระดับที่ต่ำนะครับก็ค่อนข้างต่ำมาก ถึงเกือบขอบแล้วนะครับในขณะที่ตัว Wood Mackenzie เนี่ย forecast ว่ายุโรปเนี่ย inventory ของดีเซลเนี่ยจะลดลงค่อนข้างเยอะนะครับ ในก่อนที่จะเข้าหน้าหนาวนะครับ ก็มีความเป็นไปได้ว่าดีเซล spread crack spread เนี่ยมีโอกาสที่อาจจะยังยืนอยู่ระดับสูงที่ประมาณเลเวล30 เหรียญต่อบาร์เรลเนี่ยได้อยู่ถึงไตรมาส 4 นะครับผม